ค่ะ คลิปนี้จะสอนเอ่อการดาวน์โหลด Business Suite นะคะ หรือตัวจัดการเพจค่ะ ให้พิมพ์นะคะ Business Suite นี่ค่ะ ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราติดตั้ง Facebook Business Suite เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นขั้นตอนการตั้งค่านะคะ ค่ะ จะเชื่อมต่อกับ Facebook ของเราเลยนะคะ เพื่อที่จะลิงก์เพจของเราต่างๆที่เราได้เปิดไว้อะค่ะ มายังแอปพลิเคชันนี้ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะซิงค์ข้อมูลเพจก็เข้ากับแอป Business Suite เรียบร้อยแล้ว ก็จะทำให้เราจัดการเพจของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ